วันนี้ก็มาพบกับช่องชาช่าน้องป่านนะคะ วันนี้เนี่ยเรานะคะก็ได้รับพัสดุซึ่งเป็นของขวัญวันเกิดของเรานะคะ เราไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรงั้นเดี๋ยวเรานะคะจะมาแกะกันพร้อมๆกันเลยก็คือของขวัญวันเกิดเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าเราเกิดวันที่9 เดือน 9นะทุกคนนะ เราจะมากันเลยนี่เลยกรรไกร เพราะว่าแกะยากเนาะ มาเอาแค่นี้แล้วจะไปแกะกัน นี่คือคลิปรีวิว โอ้ย เอายากอ่ะมาเราไปแกะกัน เราแกะไม่ค่อยเก่ง เห็นแล้วเป็นสีแบบชมพูเลยเหรอทุกคนเห็นเนาะ โอ้ย เราขอยืนด้วยกันนะคะทุกคน อ้าวไม่เห็นเราอ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เอาได้แล้วนะ เมื่อกี้เราขอยืนก็แล้วกันนะเมื่อกี้ โอ้ ดูแล้ว โอ้ อยากได้มากเลย แกะก่อน แกะซะยากเลย โห อยากได้แกะก่อน มีสองอัน เอ้ยตอนนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยว่าข้างในมันจะมีอะไรมาแล้วนะคะโอ้โหเยอะมากเลยเนาะโอ้โหมีทั้งเสื้อผ้าหน้าผมอะไรตุ๊กตาตัวเล็กตัวใหญ่มี เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย โอเคนะขอเปิดได้แล้วเนาะ ดึง <laughs> ได้แล้วเย่ อุ้ยดึงยากนะ เดี๋ยวต้องใช้ตัวช่วย ทุกคน เยอะมากจนพูดไม่ออกรีวิวแกะกันเลยนะคะมาเลยนี่ แกะก็ง่ายๆดึงตรงตัวไม่ดึงหัว นี่ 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 ได้แล้วค่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเด็กเนาะตั้งชื่อให้ว่าอะไรดี ตั้งชื่อให้ว่าอาริสก็แล้วกันนะคะ ทุกคนนี่ตัวนี้เขาจะมีผมสีชมพูแล้วก็จะผูกโบสีเขียวนะคะเราก็จะเสื้อสีฟ้า นั่นเองมาตัวต่อไป เฮ้ยตัวนี้มันออกมาแล้วเนาะนี่จะเป็น เสื้อผ้าสีขาวนะคะเราก็จะผูกโบสีขาวเหมือนกันแล้วก็จะผมสีส้มหรือว่าทองนั่นเองเราจะชื่อให้ว่าอะไรดีอ่ะ อลิสออกไปแล้ว เอลินไหมเอลินก็ได้นะคะให้คนนี้ชื่อว่าเอลิน ส่วนคนนี้นะคะก็จะเสื้อผ้าสีแดงแล้วก็โบสีเขียวนะคะก็จะผมสีชมพู เนาะ นี่เลยตัวนี้เราตั้งชื่อให้ว่าอะไรดี ให้ทุกคนคอมเมนต์มาก็แล้วกันนะคะว่าให้ตัวนี้ชื่ออะไรตัวต่อไป อุ้ยสวยอ่ะน้องตัวสวยมาก จะใส่กระโปรงนะคะคนนี้ ส่วนคนต่อไปนะคะนี่วันนี้มีเป็นเด็กนะคะก็จะมีผมมัดนะคะผมสีน้ำตาลแล้วก็จะนี่เสื้อสีสวยเลยนะแล้วก็มาตัวต่อไป จะเป็นเป็นผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่นักสวยๆกันทุกคนเลย อันนี้เหมือนจะเป็นฝาแฝดก็แล้วกัน เราให้สองคนนี้เป็นฝาแฝดกันด้วยเนื่องจากหน้าเหมือนกันมากนะคะ คนนี้ชื่อใครก็แล้วกัน ตัวนี้นะคะเรานะคะก็จะ ผมทองเลยใช่ไหมเราต้องชื่อว่าอะไรดี ตั้งชื่อว่าผมทองนี่แหละ ง่ายดีนะ ส่วนคนนี้ก็เป็นเด็กเนี่ยมีหัวข้ออ่ะตั้งชื่อว่าอะไรดีนะคะคนนี้ตั้งชื่อให้ว่าบินก็แล้วกัน ส่วนตัวผู้หญิงตัวนี้อ่ะ ก็จะผมสีทองนะคะแล้วก็เสื้อผ้าสีชมพูส่วนเด็กคนนี้นะคะตั้งชื่อให้ว่า องุ่นนะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะหน้าผมของเขา นี่ ห้อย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  เลยนะ แล้วก็นี้จะเป็นเสื้อผ้าของเด็กนะ นี่เสื้อผ้าของเด็กเต็มเลย รวมถึงที่เด็กใส่นะคะมีอุปกรณ์อีกมากมายเลยงั้นเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราก็จะมาต่อสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ